สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วอล์ก
เรากำลังจะไป
แต่จะตัดลงไหม อันนี้ไม่รับประกันนะ
เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
ไปไหนอะ เย้ทำไมทุกคนพูดนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันวะ
ขึ้นรถบัสปะ ดีเวอร์
อันอันนี้เอาไปลงได้ไหมเอาไปลงได้ไหมอ่ะจะจะไปตัดฉากที่แป้งพูดผิดลง
ตอนนี้นะคะเวลาเจ็ดโมง
ไม่เห็นอะ
สามสิบสอง
จวงลูก
เจ็ดโมงสาม
ข้าวเหนียวหมูทอดไม่ใช่เหรอ
เจ็ดโมงสามสิบสองนะคะ เรากำลัง เอ่อ จะออกรถนะคะ เพื่อที่จะไป Dreamworld นะคะ ไปกันต่อ
วันนี้เราจะไปทัศนศึกษาปีสุดท้ายค่ะ
ทำไมเห็นพี่คนนี้บ่อยจังคะ อ๋อ พี่นั่งข้างกันค่ะ ยังไม่ถามนะคะ พี่ตอบให้
รีบเหรอ รีบรีบรีบ
อุ้ยโทรศัพท์สีส้ม
ฮะ
โทรศัพท์สีส้มเลยอะ
ฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตรงข้างทางนะคะ ที่มีป่าสองทางทุกคนก็ไปเดาเองนะคะว่าอยู่ตรงไหน
เพราะว่าคนพูดก็
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนว่าอยู่ตรงไหนของชลบุรีตอนนี้
ว่ายังอยู่ในชลบุรีอยู่ไหม อยู่อยู่อยู่แน่ทางไอทางด่วนอะ
อ่า อ่า ทุกคนค่ะใช่
เข้าเข้าทางด่วน
ถ้าทุกคนอยากตามมานะคะ ก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู เฮ้ยน่ารถคันนั้นก็จะเป็นหนึ่งใน เอ่อคนที่มาทัศนศึกษากับเรานะคะอ๋อไม่ใช่
อันนี้เหรอ ก็ว่าแปลกๆ
อาจจะไม่ใช่
อาจจะยังนะ
ยังอุ้ยตัวคนนั้นน่าสีชมพูเขาน่ารักอ่ะอุ้ยสีชมพู
โอ๊ย ให้ถ่ายอะไรเนี่ย เพลงมันโดนเส้นอะเอาข้างหลังเอาหน่อยเว้ยอะข้างหลังเอาหน่อยข้างหลังเอาหน่อยเว้ย ข้างหลังมีชีวิตป้าตอนเนี้ยสับสับไพ่อยู่สับไพ่อยู่
ไอ้เหี้ยแม่งเปิดกันตรงนั้นเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้นอนแล้วไอ้เหี้ยกำลังนอนเลย
เจ็บ
โยธาคนจน นวลน้องหน้ามนอย่าได้ sorry โยธาคนจน นวลน้องหน้ามนอย่าได้ sorry กว่าจะได้เป็นนายช่างเหงื่อท่วมกะละมังนายช่างก็ยังดีหนุมานชาญสมรเมื่อก่อนไว้จอนตอนนี้ไว้เปียหนุมานชาญสมรเมื่อก่อน
และตอนนี้เราอยู่ที่
ดีมู
ใช่ค่ะ เรามาถึง Dreamworld แล้วนะคะ ทุกคนเย้ได้บัตรแล้วได้บัตรแล้ว มาดูก่อนว่าเราจะเล่นอะไรบ้างเราจะ
เราจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งมาถึงนะ
มาดูกันว่าเราจะไปเล่นอะไรเป็นอันแรกให้ทุกคนทายนะคะ คอมเมนต์ค่ะ
คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์ คอมเมนต์
แป้งมันดูเยอะนะ
ไม่ อันนี้ยังไม่รู้เราจะไปเล่นอะไรอย่างแรกอะ
ใช่ค่ะให้
ให้คอมเมนต์
เราเล่นทันไหม
ให้ทุกคนทาย
เราจะเล่นทันไหม
ถูก
ดูว่าพวกเราจะทำเล่นครบไหมคะ
จริง ไม่น่า
ไม่น่า
แต่ตอนเนี้ย
ร้อนมาก
คนซื้อบัตรเสริมห้องเราอยู่ไหน ห้องอื่นเขาเข้าไปแล้วอะห้องเรายังไม่ได้บัตรเสริมเลยอะ
ทำไงดีอะรอไป
ใช่ต้องรอ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะไปเล่นอะไรก็ให้ทุกคนคอมเมนต์หรือยัง
อีกแล้วเหรอ
ใช่
อากาศร้อนปะเนี่ย
หยุดก่อนคอมเมนต์หรือยัง
เหมือนไลฟ์สดเลยอ่ะ
ยังคุณว่าเราจะไปเล่นอะไรกันคะเฉลยไหม ยังเนาะ
อาจจะยังนะ
ยังนะคะเรายังไม่เฉลยนะคะ ทุกคนรอไปดูกันข้างหน้า
แล้วพัน ไอ้พันผ่าน
นี่เรากำลังเดินอยู่
นู่นไอ้แป้ง
เนี่ยได้แล้ว
แป้งไปถ่ายกับใต้สถานที่
วอล์กอ่า คนพาวอล์กคนใหม่
อืมไม่ไม่ค่อยถนัดเลยค่ะแต่จริงเป็นคนพูดน้อย
แป้งถ่ายปะ
หรอ
แป้งถ่ายปะ
ตอนนี้เราอยู่กับเครื่องเล่นชนิดแรกคือ
สกายโคเตอร์
เย่
ตัดลงจริงปะว่าโหราศาสตร์คะแนนไม่ค่อยดีเลย
นี่คือสภาพ Before และ Sky Coaster คะแนนพระพุทธออก เกรดพระพุทธออก เป็นไง คุณใบเฟิร์นคุณรู้สึกไง
ดีใจมาก ดีใจมากที่ไม่ติดศูนย์
อ่ะส่งส่งให้คุณแป้ง ส่งให้คุณแป้ง
แป้งดำเนินรายการต่อ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาต่อแถวอยู่ค่ะ
เข้าน้ำ ไม่อยากเข้า ไม่อยากเข้าอะไร ไม่อยากเข้านี่
ใช่ค่ะเรา
กลัวแล้วอ่ะ กลัวแล้ว
ความรู้สึกบีฟอร์และสกายโคเตอร์
ทุกคนลองทาย
และ
พักเกตพระพุทธออก
ใช่ทุกคนลองทายดูนะคะ ว่าใครที่จะออกมาแล้วจะอ้วก ทุกคนว่าจะมีคนอ้วกไหม
อันนี้ไม่น่าอ้วก
คนนี้
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่อ่าเรามาดูนะคะ
เก็บเอาไม่ใช่ใบนี้
เออเดี๋ยวจะเก็บ โอเคค่ะ ทุกคนเราไปรอชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปสกายโคสเตอร์ไมแอนรู้สึกก่อนสกายโคสเตอร์
ได้ชิวชิว
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วทุกคน
ชิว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 
เอากูออกไปจากตรงนี้ทีกูออกไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
และนี่คือ after เล่น Sky Coaster แต่ไม่คือมันอ้าวไม่ได้เป็นคนกลัวไม่ได้เป็นคนกลัวความสูงมันไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันมันเร็วแล้วเหวี่ยงแรง ใช่ค่ะ
ตายอ่ะ
เราไปเล่นไวกิ้งมาค่ะ หนูจะตาย
เป็นไง ไปเล่นระดับอะไรมา
หนูจะตายปริญญาเอก
เล่นระดับอะไรมา ปริญญาเอกสองคนแล้วนะ
ใช่ เราทั้งแถวนั่งกันอยู่สองคนแบบโอ้โหเขากับเบิร์ดนั่งกันอยู่สองคนแบบเลิศจะตาย
ใคร ไอ้ย่า เลยชิ้นต่อมาหลังจากอะไรนะ Sky Coaster คือ
รถไฟคุณปู
อยู่ข้างล่างเลย
ใช่แล้วมาแบบชิลๆนะคะ รอบนี้
คนสวยหรือกล้องสวย
สองอย่าง
ใช่ค่ะแล้วก็ได้นั่งรถไฟคุณปู่แล้วนะคะ
เราไม่กล้องหลังไว้ทำไมลูก มันกลับได้เหรอ
นี่ค่ะเขาไม่กลับได้เหรอวีโอ
ไม่ก็กลับอัดใหม่ไง
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคนขับกันเลยนะคะค่ะ
ปกติเป็นคนขับรถไวนะ
ไปค่ะ เร็วค่ะเยี่ยมค่ะ
มันเหยียบได้แค่เนี้ย
แหม
มันเหยียบได้แค่เนี้ย ถูกค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็
แผลแล้วนี่ไง
ไปเรื่อย
ไอ้ข้าวขับเหรอ
ๆ นี่นะคะเขาก็ดูหน้าคนคนขับหน่อยค่ะ เออ โอเคค่ะ
หลังจากเล่นรถคุณปู่เรามาต่อกันที่
ไวกิ้ง
กันสองคน
น่ากลัวมากเลยอะเราจะรอดใช่ไหมทุกคน
อันนี้คือ before before ไวกิ้งนะพอเพื่อนเพื่อนหนีไปเล่นทอร์นาโดกัน
เพื่อนไม่ยอมเล่นด้วยอ่ะ
เราก็เลยมาเล่นไวกิ้งกัน
ใช่ เราจะรอดใช่ปะ
อ๋อ
รอดู
เราดู after
ไม่ไหวแล้วอ่ะ กลับบ้านกันทุกคน บ้าน
เล่นเล่นว่าเนี่ยละเจอคิว KFC
หนักกว่าเดิมอีก ยี่สิบห้าคิวนอนรอ
กูปิดก่อนไม่ได้กูกินอย่างเงี้ย
กินไปเลย
ก็ค่ะค่ะความเออมัน
กินอะไรมาคะ กินอะไรมา
อ่าไปกินลูกชิ้นค่ะอันนี้กินอะไรคะ
อ๋อ
ไม่กิน
อยู่เกมดีแล้ว
อันนี้กินอะไรคะ ที่แหละแป้งก็เห็นขอกินมาม่าค่ะทุกคน
น่ากลัว
อันนี้กินน้ำมะม่วง
กินอะไรกินอะไรกินอะไรยำมะม่วงแก้ปวดหลัง
คนนี้บ้างนะคะ กินอะไรมาคะวันนี้
กินข้าวเหนียว
ให้กันแล้วให้กันแล้ว
อะไรวะ สันนอกทอด
อ๋อ
ค่ะ
น่ากินมากแล้วคนนี้กินอะไรคะ
กิน KFC ค่ะ
กินอะไรมา
KFC มากินไก่
เออนานมากนะคะโอ้คนนี้ไม่ได้กินนะคะคนนี้กินไหมคะ
ไม่กินค่ะ มันนานที่รอเนี่ย กินเนี่ยค่ะ
อ๋อไม่กิน
เกมนี้ค่ะแบบ
กินกินน้ำโค้กด้วยนะคะเราจะไปสู่เมืองหิมะกันนะคะนี่คุณฝนและแฟนของเขา
แต่ช้าจังไม่มันมองหน้าฉันทำไมอ่ะ
นี่ นี่นะค
มามันมี
เรากำลังรอเพื่อนเพื่อ
ะ
โอนคืนได้ปะคุณไม่
เข้าไปพร้อมกัน
ใช่
ใช่อ่ะ
ตอนนี้เพื่อนอยู่ไหน
และ
ไม่
ไม่รู้
โอเคถ้าเราเข้าไปเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ
ต้องมองหน้าดิ
ให้เข้ามาแล้ว เป็นไงบ้าง
หนาวมากค่ะ
เย็นอ่ะ หนาวอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ที่มันอะไรออกมา
ไปอะไกลไปปะ
ป้าไปกัน
อุ้ยกล้องสวยมากอ่ะ
คือหนาวอ่ะ มือเย็นมาก
ไฮไฮ
โอ๊ยไม่รู้เหรอ
ไม่แต่
เราอยู่ที่ไหน
ไม่ค่อยจะหนาวเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไชน่านะคะ ประเทศไชน่า
ไม่ใช่นะว้ายไอ้ฟ้าใส
ไปไหนหนาวมาก
ตาเป็นตะคริวอ่ะ
มันเย็นมากอะไปไหนหนาวมาก
กล้องสวยจัง
หนาวอ่ะมือมือแข็งมากเลยอ่ะ
กล้องสวยมากเลยอ่ะ
เราจะได้ขึ้นรถกาแฟทันปะ
หนาวทันนะลูกทัน
สรุปเขานัดเราบ่ายสามหรือบ่ายสามครึ่ง
กล้องสวยมาก
อืม คุณถ่ายอย่างนี้หน่อย ถ่ายรูป
มองไม่เห็นแว่นขึ้นฟ้าอะ
เป็นฟ้าต้องเป็นฟ้าแน่เลยอะคุณดูคุณดูก็
เออกล้องเป็นฝ้าเฮ้ยแต่กล้องนี้ยังรอดนะ
เออกล้องรอดอ่ะลุงนี่
กล้องรอดกล้องรอด
ลุงนี่มีศักดิ์สิทธิ์จริง
กล้องรอด กล้องฝ้าขึ้นเลยอะแต่ว่าโทรศัพท์ไม่เป็นไร
เออว่ะฟ้าขึ้นจริง
ต้องต้องเอาออกมาพักไว้อะ
ต้องเช็ดเลนปะ
เออ
เช็ดได้ปะ
ใช้ได้ใช้ได้
สวัสดีค่ะทุกคน
อันเนี้ย
ใครใครอยากทำ vlog ที่สุดในวันนี้
ไอ้แก้มไอ้แก้ม เราออกมาแล้วค่ะ
เป็นไงเล่นเมืองหิมะ
หนาวมากค่ะทุกคนแล้วเหมือนไปอยู่ประเทศนอกเลย
มือแข็งมาก
แก้ม
ตอนนี้แข็ง
แก้มสีให้หน่อย
ไม่ไหว อันนี้เราจะไปเล่นอะไรต่อ
ตอนนี้เราจะไปซุปเปอร์สเปซ
นะคะ
อ๋อ
ทันไหมคะทันไหมคะคุณปุญญพร
ก็เขาสรุปเขานัดกี่โมงเขานัดสามโมงครึ่งก็ถ่ายดู
เลทนิดนึง
ไม่อยากเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
มันขึ้นได้รอบละกี่คนกี่ปะ
แกะเอ้ยไม่ใช่เลยวะ Super Splash แกะคิดว่าจะแกะแกะยอด
ตอนนี้เราอยู่ที่ Super Splash นะฮะ
หัวต้องโมกันนะหยุดก่อน
อาจจะยังไม่มันทันใช่ไหมเขานัดเราสามโมงครึ่งใช่ปะ
เออ เราคงไม่ตก
ตอนนี้กี่โมงบ่ายบ่ายสามบ่ายสามตอนนี้บ่ายสามเขานัดเราสามโมงครึ่ง
คน
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับ
ถูกต้องค่ะไปเล่นอะไรมานะคะ
Super Splash อ่ะเป็นไง Super Splash เป็นไงบ้าง
สนุกมากค่ะ ไม่เคยสนุกเท่าอันอื่นเลย
ก็จริงๆมันสนุกมันสนุกจริงแบบมันแป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่แป๊บเดียวแต่มันแบบฉ่ำมากค่ะทุกคน
ได้ Super Splash ต้องมีเสื้อกันฝนนะเพราะว่ามันเปียกมากทั้งตัวแต่
เลย
เพราะเรามีเสื้อกันฝน
ใช่
แต่ตอนเนี้ยครูตามละ
ถูก
เราเรายัง
เรายังก็กำลังเดิน
คนที่ทำ vlog ฉ่ำที่สุดของวันนี้คือแป้งนะคะ
กลับกันค่ะไปค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นเวลาเท่านี้แล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับศรีราชาบ้านเกิดแล้วนะคะ
ไม่ถ่ายกับเมียแชมป์พีเอควะ
ช้าไปได้เหรอ
เออ
อะไร
อ้าว bye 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 ไอการ bye bye ดีทำหน้าดีๆ bye bye Dream World นะนี่ก็นี่นะคะเป็นลูกสาวคนใหม่ของเราเองนะคะ สีชม ชม ชมพู่อารยา ไม่ใช่ ช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่องของเรานะคะ
เมื่อไหร่
เอางี้นะ ปีไหนก็ไม่ใช่ของกูค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนนะคะ เก็บบรรยากาศ
คนนอน
กลับบ้านไม่ห้ามนอนนอนแพ้ เราจะเก็บบรรยากาศช่วงกลับบ้านนะคะ มาให้ทุกคนดูกันเลยว่ามันจะเป็นไง
ใช่เราเมื่อเช้าคือลำฉ่ำอะ
เออลำซ้ำตอนนี้คืออะไรหลับฉ่
ลาฉ่ำนอน
กลับบ้านไม่ห้ามนอนนอนแพ้ห้ามนอนนอนแพ้
ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอ เพราะว่ายิ่งไกล
สวัสดีค่ะ อัปเดตนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา
เชิญต่อตระกูลค่ะ
ห้าโมงสิบ
แปด
ฉันก็ไม่ได้ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าจะ
สภาพคน
ไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นไร
เพิ่งตื่น แล้วก็
ทุกเขาทิ้งมาทำให้น้ำตาลินไหลถึงแม้ว่าเมา
ก็คือตื่นมาอีกรอบนึงอะ
กลับให้ไหว
เพื่อนก็ยังร้องเพลงอยู่
รักเท่าไรถึงแม้ว่าใจจะผูก
กูอึ้งมาก กูหลับไปสอง
ใจต่อยหัวใจ
ยังไม่หยุด
จะผูกพัน
มันไม่เหนื่อยกันหรอ
รักกัน
มันไม่ได้เล่นอะไรเลยหรือเปล่า
ถึงเวลาต้องจาก
ไปไหน
เธอยืนที่เดียวกันไหม
หยุดเล่นเกมเพื่อนเล่น
อันนี้ลงได้หลบลิขสิทธิ์แน่นอนเวลากูร้องอะ
คือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ฉันก็คิดยังมีสิทธิ์มากกว่านั้น อ๋อ ได้เลยงั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉันบอกคนนี้ก่อนนอน เพื่อนแบบไหนต้องพูดแล้วบอกหอม เริ่มไม่แน่ใจเอาหน้ามาใกล้ตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มาปลอบใจเธอ คิดเหมือนกันหรือเปล่าเธอ แบบนี้ไปฉันแอบเพ้อใจให้ไปแม้มันไม่อาจเป็นจริง
มาเมาคือคลื่นเสียง แต่ถ้าเมาอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น แม้เมาเหล้าแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามผิดคิดจะไหน แม้เมาเหล้าเช้าสายยังหายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
เธอถ้าเมาแล้วเก่งภาษาไทยอะอย่าเมา
ประโยคนี้มาพี่เอ็น
เออฟังมาทั้งวันแล้ว
ถึงโรงเรียนแล้ว
เย้ เราไปเราไปแปดโมงเรากลับหกโมงเย็นสิบชั่วโมง
เราไป
สิบชั่วโมงของเรา
เรามีแต่ละคน
บ๊ายบายค่ะทุกคน กลับบ้านกันค่ะ
เรามาดูพระอาทิตย์ตกค่ะ วันนี้เราจะเป็นมหกมหกเอ้ยไม่ใช่
ใช่
เทอมหนึ่งเทอมสุดท้าย
วัดสุดท้าย
หรือไม่ก็
เพราะว่าทัศนศึกษาจบปุ๊บแล้วก็จบ end term หนึ่งก็คือรอลุ้นเกรดแล้วเราก็อะไรนะ
สมัคร TCAS วันที่ 28
เป็นเด็กของเก้าทุกคนนี่พระอาทิตย์ที่จากวิวโรงเรียนโคตรสวยอ่ะมาเห็นไหมอะ
จริงๆเออคุณตัดเออ
แค่นี้แหละแถบช่วงท้าย
ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ
บ๊ายบาย